แม่เอ้ยรถติดอีกแล้วค่ะ ลากกันไปแล้วไม้มาติดมันมีขี้ตมค่ะเป็นดินทรายค่ะดิ ส่องเกกรลำเพลินลำไปเชี่ยวนะคะเจ๊โฮมด้วยนะคะ ไปกินข้าวเราจะจำไง ว่าค่ะติดเลยแล้วค่ะนี่ ก็บอกเลยว่าเอามาลากกันกับติดคือเก่าหรอค่ะว่าดินทรายบอกว่ารถไถมาติด มาลากเพราะมันเป็นดิน เพราะมันรถหนักบนตัวคันเนาะค่ะมาลากกันมันก็ติดตัวค่ะเพราะมันเป็นดินทรายจูบ ติดสี่หาคันเลี้ยงกันบ่บัด ไปเลยไปพักข้องกันท่านเลยไปค่ะนี่ ดึงกันแสดงติดค่ะ บอกหลายเทียแล้วกับบอกเสียแรกแล้ว
ล่างรถใส่หมองมันเตรียมก็เตรียมก็บ่ขึ้นเลยเนาะ
บอกว่าจะไปดึงกันตอนว่าเป็นรถเป่าเพราะว่าดินทรายมันเป็นดินทรายนี่เนาะ
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ
เอาใกล้ๆกับพ่อเดี๋ยวสิลากไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าคันแล้วค่ะดึงกันหาคันกับติดถึงหาคันค่ะ เอาดินทรายมันจูบ
โมเมนต์ให้เราหักออกไปรถดุย ให้เราหักหัวออกไปเลยแม่มันได้อยู่ไหม
เริ่มจากรถขนค่ะ นี่แหละค่ะเริ่มจากรถขนติดที่แรก แล้วก็รถเชียงเสียงมาดึงกันแล้วก็ติดอีกค่ะคันสอง คันที่สามมาดึงอีกก็ติดอีกค่ะนี่ คันสแตน คันที่สี่สแตนอีกค่ะก็มาติดอีกค่ะนี่ดึงกันสี่คันก็ติดสี่คันค่ะนี่ ดินทรายมันจมค่ะ คันที่ห้าก็ติดอีกแล้วค่ะนี่ ดึงกัน รถเวทีค่ะ ว่าจะว่าล้อจมค่ะนี่ คันที่ห้าติดล้อจมแล้วค่ะนี่ คันที่หกมาดึงนี่มันเป็นจังไดนี่ มันเป็นดีไซน์ที่ว่าเขาผสมกับปูนเห็ดเมียนนี่เห็นบ่มันก็เลยจูบ
แม่นเวลา
เออ
มันก็
มันจูบลงไปตอนนั้นเป็นดีไซน์เห็ดเมียนเห็ดใส่ปูนไหม ตรง
ไอ้แบงค์หนีเดี๋ยวค่ะมันขาดดีดเลย
ขึ้นแล้วค่ะขั้นแรกค่ะ นี่แหละค่ะดินทรายมันจูบค่ะดินทราย มันเป็นดิน มันเป็นดินทรายอันเกี่ยวกับเห็ดผสมปูนไหมเนาะที่เขาเห็ดเฮียนมันเลยจูบนี่มันเป็นเม็ดเห็นไหม
อย่างจมสนั่นหวั่นไหวเลยดิ
แมน
หาคันรวด
ดึงหาคันกับติดหาคัน ใช้บริมาแล้ว นี่แหละค่ะขึ้นแล้วสองคันค่ะนี่ สามคันขึ้นสามคัน สี่คันแล้วค่ะนี่ขึ้นสี่คันแล้วเหลืออีกสี่ค่ะ เหลืออีกสี่คันค่ะนี่ เอานั่นไปห้องรถไฟจ่อย จ่อยเอานั่นไปห้องรถ ขาดไปแล้ว
บ่ต้องดึงเงาฟ้าบ่ต้องดึงเงามันบ่มีแห้ง อ๋อสันเซนเซนเดียวยังกองกันเรา
อืม
มาถอยมาถอยมาแล้วถอยมา
เราจะเป็นผู้ชาย เราจะลาก
อีหยังเนี่ยผ้าหยังเนี่ย
โอ้ยรถติดตมค่ะเพิ่นก็เลยให้อันเจ้าแม่เขาเจ้าแม่นี่มาอยู่ค่ะ
ครูง่วงงามดิ
แม่มันจะไปจะขึ้น
ได้เข้าประมาณเด้อบ่ลืมเด้อ
ใช่
เอาพี่น้อง
ไหวค่ะถ้าไม่ไหวรถติดหาหกคันค่ะเลี้ยงกันค่ะ
เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจทีมงาน เพื่อน ลูกหลานลูกหลาน
เพิ่นก็เลยให้
เอามาคือจังกินข้าว
เพิ่นก็เลยให้เจ้าแม่สองเจ้าแม่นี่มันอยู่มันดึงค่ะเจ้าใครจะขึ้นค่ะขึ้นไปแล้วสามคันค่ะ
ไปเตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวแบบเขา
อาเกียร์ตัว หลบดีๆนะ
บักจุกน้อยได้ไหม
จะหล่มนะ
โอ้ยเอา
ไปแบกกัน
อย่าไปใช่ใช่
ให้ผมไปไทยสมุนอยากสุกใส่เอา
ไปค่อยๆไปค่อยๆไหลไปก่อน ไหลไปก่อน
ไปขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อีหยัง อีหยังขึ้นแล้วเตี่ย อีกคันหนึ่งกันวะ
แมน
เอาคันนั้นกับแม่นดิ
ขึ้นสาม
คันนั้นกับแม่นดิ
ขึ้นสามแล้วก็เหลือสามค่ะ
เอาคันนี้กับแม่นดิ
แมนค่ะ
อ๋อ
มาสูกซอยกันที่ตัวนั้นหมู่เพิ่น
เอามาซื้อซอยกับ
ผู้ละแห้งเล็กๆน้อยๆร่วมพลังกันไหมจ้า
เจ้ามาผู้ลังคนน่ะซื่นตาบานเนี่ย พ่อเจ้ามาแล้วแม่
จะมีครูจะมีสีมีสันจ้า มาหาเราไม่สีไม่สันแล้วว่าหาว
ฮะ
มาหาเราว่าหาวไปไหนเราเหงาอยู่ว่ามีครู
ที่เป็นจังไหนมา3-4มื้อมานี่เป็นจังได
ก็โอเค
ใครแน่ล่ะบ่เริ่มแล้วบ่
ก็โอเคขึ้นเรื่อยๆอยู่บรรยากาศ ร่างกายก็ปรับสภาพขึ้นได้
บ่ปรับจังไดเสียดายแต่บ่มีโรงทาน
เสียดายแต่บรรยากาศ
ยังปิดวิกอยู่
ขาดอย่างเดียว
งานปิดวิก
ขาดอย่างเดียวสายา
สายาหยัง
ท่านเลยบ่ได้สมสายาซ้ำ
เอาไปซอยกันอีกขาดเจ้าบ่ได้
ว่าคันมันติดเสียคันนั้นดึงพุ่นซะดิ
ยังนี่แอลอีกอ่ะ ลูกหลานเด้อลูกหลานเด้อ ลูกหลานเจ้
พอได้มีแฮงมีหยังเป็นสลา
บ่ได้บ่ได้นี่บ่ได้เลยนี่
เศร้าลูกเศร้าหลานเจ๊ก่อนอยู่
ผู้เสือสีม่วงเลย
ก็เสียที่ม่วงอ่ะยอดแต่เฮาใส่ในฐานะไหนอยู่เดียว
เจ๊ก่อนเป็นไม้บุก
ลูกหลานยา
ลูกหลานเด้อลูกหลานเด้อ
เอาพี่น้องไปมา ไปไปแม่ไปแม่ไปแม่บัดนี้ เอาอีกเอา เอาพี่น้องครับ
แล้วคนเล่นหมดกัน
เอาขอเสียงกระเทยหน่อย
รอบที่สอง
เสียงกระเทยท่าหน่อยค่ะ
ไปขอเสียงกระเทยท่าหน่อยเร็วไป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 พี่น้องเอาโอ้ยสนั่นหวั่นไหว
ไปไปไปตามไป ไป เอาขอเสียงกระเทยท่าหน่อยค่ะ
เอา
ใต้เปียกครับ
อีหยัง
เสียงกระเทยเท่าไรหลายแต่กระเทยจักว่ากระเทย
คืนละหาคันค่ะ คืนละหา
ติดทุกมือติดทุกวันเลยช่วงนี้
นี่แหละเอามาเอาบ่เอาฝนก็เอาดินลมมา
คือเก่า
เออ
บ่ฝนมาตีคือเก่ามาตีขีดินทราย
มีเมื่อคืนนี่บ่ตกฝนมื้อแรกก็บ่ตก
สองมื้อเลยล่ะ
แม่นมื้อแรก
บางสมอก็บ่ตกได้ล่ะครับ
แม่นมื้อแรกอาจจะบ่ตก
อากาศดีแล้วค่ะมื้อแรกก็เลยอยู่ห้วยทับทันค่ะอำเภอห้วยทับทันค่ะเพราะว่าต้นเดียวก็ล้ำไปแล้วค่ะ
เอาปิดคลิปนะ
ไปแล้วไปกำลังใจร่างใจเด้อมาไงผมไม่กำลังใจแกก็จีโฮมเราสนานไหวเลยค่ะมื้อแรกอยู่ห้วยทับทันค่ะ
นะคะ
อย่าลืมนะคะสองสาว
เบิ่งแล้วหยังเบิ่งแล้วหยังเบิ่งแล้วจะลืมหยัง
สองสาวจะลืม
ช่อง
ช่องเจ๊กรลำเพลิน OFFICIAL แล้วก็ต่อไปก็มีเจ๊โฮมเขาบอสกำลังจะทำให้ค่ะ
พี่น้องเอ้ยง่วงงาม
อย่าลืมเลยค่ะ วันที่ 25 26 27 28 29 30ที่กรุงเทพแล้วก็อย่าลืมเจ๊กรเจ๊โฮมเจอกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ